พื้นที่ที่ชาวมอแกลนอาศัยอยู่มักจะเป็นบริเวณริมชายฝั่งทะเลที่มีชายหาด ป่าบก ทุ่งหญ้า และโดยเฉพาะอย่างยิ่งป่าชายเลน จุดเด่นของป่าชายเลนคือการมีคลองคดเคี้ยวเป็นจำนวนมาก ถือเป็นโครงข่ายคลองที่เป็นแหล่งอาหารสำคัญของชาวมอแกลน เนื่องจากชาวมอแกลนไม่ชอบออกทะเลลึกเหมือนชาวมอแกนและชาวรักระโวย พวกเขาจึงเป็นคนบนบก หรืออีกนัยหนึ่งก็คือคนของป่าชายเลน เพราะมีความรู้ความชำนาญ และรู้จักพื้นที่ต่างๆ บริเวณคลองป่าชายเลนเป็นอย่างดี ผู้หญิงมอแกลนมักจะหาหอยหลากหลายชนิดในดินเลนตรงชายป่า ส่วนผู้ชายมอแกลนวางหยองดักปู หาน้ำผึ้ง หรือออกทะเลเพื่อวางลอบหมึกและตกปลา คลองในป่าชายเลนอาจจะมีหลายชื่อ และแต่ละหมู่บ้านก็อาจจะเรียกชื่อแตกต่างกันไป โดยอาจจะตั้งชื่อคลองตามชื่อคนที่เข้ามาบุกเบิก หรือหากินเป็นประจำ หรือตั้งชื่อตามทรัพยากรที่มีอยู่ทั้งในอดีตและในปัจจุบัน สิ่งเหล่านี้เป็นลักษณะการใช้ชีวิตและพัฒนาการของชุมชนมอแกลน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตั้งชื่อคลอง ความรู้ในเรื่องการใช้ประโยชน์จากคลอง และในขณะเดียวกันก็ดูแลรักษาลำคลองไปด้วย นอกจากนี้การตั้งชื่อคลองตามคน เป็นเสมือนการยอมรับถึงสัญลักษณ์แห่งสิทธิในการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ ซึ่งมักจะไม่ใช่สิ่งตายตัวหรือสิทธิ์ขาด แต่มีการแบ่งปันกันใช้ โดยอาจจะให้สิทธิ์หลักกับผู้ที่พบเห็นก่อน หรือเข้ามาใช้ประโยชน์ก่อน